กราบสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พบกับผมขวัญ ส.บุญตาได้เช่นเคยนะครับวันนี้เป็นช่วงเช้า ของวันอังคารที่ 25 พฤศจิกายน 2568 นะครับเดี๋ยวผมจะมาชี้ทรงมวย เชิงการชกมวยชอบของช่อง 8 ศึกมวยดีวิถีไทยจิตเมืองนนท์ ประจำวันอาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายน 2568 นะครับ หากท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามไว้ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็กดถูกใจ กดแชร์ออกไป เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมขวัญ ส.บุญตาด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับท่านใดสนใจจะเข้ากลุ่มมวยย้ำว่าเป็นกลุ่มลายเสียง ลายพิมพ์ผมก็จัดทำขึ้นให้แล้วนะครับ ID ไลน์ KIGK 9955 ย้ำ KIGK 9955 ก็ทักทายมาได้นะครับภาคสดๆจากขอบเวทีวันเสาร์อาทิตย์นะครับวันเสาร์ภาค2ช่อง ช่อง 3 กับช่อง 36 วันอาทิตย์ภาค 3 ช่องรวดนะครับ ฟังง่าย ราคาไหลลื่นดี ไม่มัวไปร้องเล่นร้องลองกระอึกกระอักขาดขาดให้หายให้ท่านเสียฟิวเสียอารมณ์แน่นอนง่ายก็คือง่ายครับไม่มีเวลาแล้วครับ ที่จะมาให้คนสไตล์อย่างผมนั่งอวยตัวเองนั่งอวยพรรคพวกตัวเองมันไม่ใช่ครับนะ หลายท่านก็คงทราบกันเป็นอย่างดีเห็นยังไงก็พูดมันอย่างนั้นอยู่แล้ว ส่วนลายพิมพ์200จังแนบกินกล่อมฟาดมันก่อนเลย ขาใหญ่ตัวเงินบรรยากาศทีมนี้เล่นแล้วนะ ทีมนั้นเล่นไม่หยุดนะ สายนี้เข้าแล้วนะ ชุดนี้น่ากลัวนะที่นี่ เข้าตอนนี้แต่งตัวตอนนี้นะถ้าชอบกลุ่มพิมพ์แบบนี้มาอยู่กับผม200 บาทเกินคุ้มพี่น้องผมรู้ดีนะครับ หากรักผม เมตตาผมศรัทธา นักวิจารณ์ชาวดินอย่างขวัญ ส.บุญตา ก็ให้การสนับสนุนผมได้ครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มลายเสียงเดือนละ300กลุ่มลายพิมพ์เดือนละ200จังได้แน่นอนไอ้ลายพิมพ์นี้ไปสัมผัสกันนะครับที่นี่ต้องบอกว่า บรรยากาศมันกร่อยๆนะครับช่อง 8 นะเขามาจัดเวทีอตกนนทบุรีนะไม่ใช่กองทัพอากาศอย่างเก่า แล้วก็ ตัดสินกันแปลกๆอ่ะเหมือนเดิมแหละครับนะ แล้วก็มวยจะผิดทรงแบบสบายใจเฉิบเลย แล้วช่วงนี้ต้องบอกว่า ขอส่งกำลังแรงใจ จากขวัญ ส.บุญตา ไปถึงพี่น้องผู้ประสบภัยอุทกภัยน้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นภาคกลางภาคใต้ตอนนี้ภาคใต้โดนหนักมากเลยแถว หาดใหญ่ สงขลา ก็ขอให้พี่น้องชาวใต้ ผ่านพ้นวิกฤตนี้ภายในเร็ววันนะครับนะ ก็เห็นใจครับนะดูข่าวแล้วโอ้หาดใหญ่นี่โดนหนักมากก็ขอส่งกำลังแรงใจให้พี่น้องชาวใต้นะครับ ให้ผ่านพ้นวิกฤตน้ำท่วมนี้โอ้ครั้งใหญ่ถือว่าครั้งใหญ่ครับนะเห็นแล้วก็ เห็นใจพี่น้องคนไทยด้วยกันนะครับนะเราเป็น เพื่อนยิ่งเป็นคนไทยด้วย เราเป็นเพื่อนมนุษย์กันนะครับนะไม่ว่าแต่คนไทยคนเทศก็ตามแหละผมเป็นคนแบบนี้แต่ว่ายิ่งมาเป็นพี่น้องคนไทยเนี่ยโหดูแล้วมันรู้สึกอะ ห่อเหี่ยวหัวใจอะนะครับที่หาดใหญ่ ลูกเล็กเด็กแดงคนแก่คนชราโห ขอให้ผ่านพ้นไปในเร็ววันนะครับนะ ไปกันครับวิจารณ์มวยช่อง 8 วันอาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายน 68 คู่ที่ 1 ไอ้ทัพสมิงคลาทายาทลูกงูเห่ามันมาจากไหนเนี่ย115 ปอนด์จะพบกับสมิงเดชตลาดคนเดินเพลินเมืองพลปอเปาอินแหละ ต้องบอกตรงๆไอ้ทัพสมิงคลาอะไรเนี่ยผมไม่รู้จักครับถ้าชื่อแบบเนี้ย ไม่วิจารณ์ครับนะไม่รู้จักก็คือไม่รู้ไม่เดาครับนะเพื่อประโยชน์ของท่าน ไปดูไอ้สมิงเดชครับ ไอ้นี่ซ้ายเดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะซ้ายหนักแน่นมันยำแรงหมัดศอกออกได้ดีเลยไอ้ตัวนี้ฟิล์มครบเครื่องรวดเร็วไวทรงแข็งแรงดีนะครับนะกล้าแลกกล้าลุยเลย ถีบก็จุกจิกกวนใจดีครับดักเตะดักแทงสวยงามนะครับกระดูกดีเลยนะไอ้สมิงเดชตลาดเดินเมืองพลเนี่ย ผ่านเบอร์ดีๆครับหมัดนี้ต่อยได้แรงต่อยได้แม่นต่อยได้คมนะครับไอ้ตัวเนี้ยหัวใจใช้ได้เลยต้นๆนี่ถือว่าอันตรายวันเนี้ยดุดันขยันครับในก็ปั้มรัดมัดกอดรัดเฟือตี ส่วนมากมันจะน็อกเขานะครับนะหมัดนี้ไว้ใจได้เลยไอ้เด็กคนเนี้ย แต่ฟอร์มมันกระท่อนกระแท่นหน่อยก็เพราะว่าปลายๆมันจะชอบมียุบนะครับคู่นี้อย่างที่บอกมาไอ้ทัพสมิงคลาทัพสมิงเคออะไรนี่ผมไม่รู้จักครับส่วนไอ้สมิงเดชก็ทรงแบบนี้แต่ถ้าไอ้ทัพสมิงคลาเนี่ย มันชื่อคล้ายๆงูอ่ะถ้ามันไม่ดุไม่ฉกเหมือนงูนี่ไอ้สมิงเดชทุบน็อกเลยนะครับนะ ถ้าไม่ดุเนี่ย ไปคู่ที่2ครับ วันชนะโบเมืองพาน143 ปอนด์จะพบกับ ไอ้เพชรบางสะเลปออ่าวทะเลบางสะเล ก็ซุ่มซ้อมที่ปอเปาอินนะครับหรือว่าเดิมๆมันก็ไอ้ทะเลเงินปออ่าว ทะเลบางสะเลตัวเดียวกัน ไปดูวันชนะก่อนครับนะขวา เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นมันยำรุนแรงหมัดศอกออกสวนสู้เข่าอาชีพ ถือว่าปลอดใจปลายแรงก็ได้ครับนะรวดเร็วไวทรงแข็งแรงนะครับไอ้วันชนะโบเมืองพาน สูงยาวแบบบางๆหน่อย ฉีบก็พอมีเห็นครับเตะซ้ายหน้าก็ทำเป็น ถือว่ากล้าแลกกล้าสวนอยู่ครับนะกระดูกใช้ได้แหละกระดูกดีเลยแหละแต่ว่าป้องกันตัวไม่เท่าไหร่การป้องกันตัวไม่ดีครับนะแบบน็อกเขาได้แพ้น็อกเป็นหมัดศอกเลยมันป้องกันไม่เป็นเลยตัวนี้สู้จริงโคตรร้าย ถ้าไม่สู้ มันก็ไม่เอานะครับนะ จับตีในแข็งแรงเป็นบ้าเลยถ้ามันสู้ มันชอบต่อยตามราคาเอาตรงๆครับเนี่ย เอาความจริงมาวิจารณ์กันเลย วันไหนเขาไล่เล่นมันเนี่ยตอนนั่งให้น้ำไล่เล่นมันตุ้มๆเนี่ยมันออกมาจับตีล็อกตีตายเลยวันไหนเขาไล่เล่นตรงข้ามโครมนั่งให้น้ำไอ้นี้ออกมานี่ไม่เอาอะไรเลยนะครับมันเป็นมาแล้ว มันไม่น่าไว้วางใจตรงนี้ในก็ปั้มรัดมาตีเรื่องแปลงเสียแปลงทะนึกกอดรัดมัดเฟือเหนียวหนึบนะครับนะ วัดใจยากชะมัดเลยมวยอย่างเงี้ยถ้าเขาไหลเล่นตรงข้ามมันไม่เอาอะ ถ้าเขาไหลเล่นมันก็เอาครับนะ จะสู้หรือเปล่า แล้วที่สำคัญมันมวยเวทเล็กกว่านะครับ ดีกว่าก็คือต่อยประจำต่อเนื่องกว่าเวทประมาณ138ถึง140ปอนด์เองนะวันนี้ก็ขึ้นป้าย143แล้วมันชั่งล่วงหน้า1วันนะ ไอ้ช่อง8เนี่ย ถ้ามันสู้ก็จับขยมตีได้ดีนะครับไปดูไอ้ เพชรบางสะเลหรือไอ้ทะเลเงินเดิมนี่แหละขวา เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นแม่นยำรุนแรงหมัดศอกออกได้ดีครับฝีมือครบเครื่อง นอกในมันก็ได้หมดแหละเมื่อก่อนเนี่ยรวดเร็วไวสมองมาดีมีเหลี่ยมหักล้มจะทิ้งครับฉีกก็จุกจิกกวนใจดีเตะซ้ายหน้าทำดีเก่าเก่ากึกกระดูกแข็งป๊อกเลยนะ ไอ้เพชรบางสะเลหรือไอ้ทะเลเงินเนี่ย ผ่านมาหมดของแข็งๆเบอร์ดีๆเนี่ย สูงยาวก็ใกล้เคียงกันแล้วครับคู่นี้นะดุดันขยันครับ ทรงแข็งแรงหมัดศอกไว้ใจได้นะครับไอ้เพชรบางสะเลเนี่ย แต่ว่าน็อกเขาได้ก็แพ้น็อกเป็นอยู่เดิมๆของมันอ่ะหายไปนานมากครับกลับมา2ไฟแล้ว ครั้งแรกก็ชนะคู่ชกมาล่าสุดมันก็แพ้มวยผู้จัดนี่แหละแพ้ไอ้เพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์วันนั้น เบียดเอียดเลยนะเพชรกาฟิลแตกเลยนะ หมัดศอกคมครับต้นๆดูน่ากลัวเลยวันนี้ไอ้เพชรบางสะเลเนี่ย ในก็มีสู้ครับกดแขนไล่แขนขวางหน้าป้ายหน้ามีครบ แล้วที่สำคัญ2ไฟที่มันกลับมาต่อยเวทใหญ่นะครับ145กับ150ปอนด์เลยนะวันนี้ชั่งล่วงหน้าอีกนะ เอาง่ายๆครับเพชรบางสะเลสู้แน่นอนไม่ต้องไปวัดใจว่ามันจะสู้หรือเปล่าวะมันสู้แน่นอนครับเก๋ากึกเลยอยู่ที่สภาพมันเท่านั้นวันนี้สู้แน่นอนคู่นี้นี่มันก็ลุ้นนับน็อกได้ทั้งคู่ครับนะกลัวจังเลย ไอ้ต่อยตามราคาตามบรรยากาศเนี่ยตาม เขาจะเล่นกันเนี่ย ผมชอบไอ้เพชรบางสะเลปออ่าวทะเลบางสะเลครับชอบไอ้เพชรบางสะเล ต้นลุ้นก่อนเนี่ยลุ้นก่อนเลยวันเนี้ย สู้แน่นอนไม่ต้องไปวัดว่ามันจะสู้หรือเปล่า ชอบความเก๋าลูกแม่นลูกคมนี่แหละลูกสู้นี่แหละนะครับ ก็เขาไล่เล่นใครตอนนั่งให้น้ำเนี่ยมันไม่เอาอะไอ้วันชนะ คู่ที่3คู่เอกครับไอ้การชัยจิตเมืองนนท์126ต่อน้ำหนัก1ปอนด์ให้พงศิริสจพิชิต8เลี้ยวชูจีบะหมี่เกี๊ยวตัวเดียวกันนั่นแหละ126กับ127 การชัยตัวนี้ขวาครับเดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นแม่นยำรุนแรงหมัดศอกถือว่าออกได้ดีเลยฝีมือครบเครื่อง รวดเร็วว่องไวสมองไวดีมีเหลี่ยมหักล้มจะทิ้งถีบก็จุกจิกกวนใจได้ดีเตะซ้ายหน้าได้ดีมากนะครับนะ เก่าเก่ากึกทั้งคู่แหละกระดูกนี่แข็งป๊อก ผ่านมาหมดตัวดีๆดังๆไอ้การชัยตัวนี้ก็ทรงก็แข็งแรงดีครับนะ เก๋าไม่เก๋าจนหัวมันจะล้านอยู่แล้วอ่ะไอ้การชัยเนี่ยผมมันเหลือน้อยลงทุกทีแล้วนะครับ <coughs> ในคอกในค่ายของผู้จัดนะครับจิตเมืองนนท์เจ้าบ้านเจ้าถิ่นเจ้าที่นะเวทีนี้อตกเมืองนนท์นะครับนะ ถือว่าต่อยในครัวเลย อักกินในครัวเลยมือนี่นะครับ เรื่องฝีมือมวยลูกจุกจิกเหลี่ยมตัวเหลือกินนะครับนะ อัดกันล่าสุดไอ้การชัยชนะมาผมมองว่ามันชนะด้วยความไวชนะด้วยสมองมวย ชนะด้วยจังหวะสุดท้ายก่อนจากเนี่ยไอ้การชัยทำได้ดีตลอดก่อนจะจากกันเนี่ยเขาเรียกจังหวะสุดท้ายของมวยเนี่ย ในก็ปั้มรัดมาตีตามจังหวะมวยแทงแล้วคาป้องกันตัวไปดูพงศิริครับ ไอ้นี้ก็ขวา เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นมันจะรุนแรงหมัดศอกก็ถือว่าออกได้ดีครับฝีมือครบเครื่อง รวดเร็วไวสมองไม่ดีมีเหลี่ยมหักล้มจะทิ้ง ถีบก็จุกจิกกวนใจดีครับเตะซ้ายหน้าก็ทำได้ดีเก่าเก๋าเหมือนกันกระดูกไม่แข็งป๊อกทั้งคู่มันแหละ รูปร่างและตัวก็ดูว่าปากหัวตัวเท่านะครับคู่นี้ ทรงแข็งแรงดีครับไอ้พงศิริตัวเนี้ย แต่ว่าต่อยที่นี่ไม่ใช่เวทีกองทัพอากาศนะ ใช้ ชื่อศึกนี้นะครับนะแต่ว่าเป็นจิตเมืองนนท์นะครับเป็นผู้ทำเป็นผู้จัดนะเขาย้ายมาต่อยอตกเมืองนนท์นะ โดยตรงเลยทีนี้ของจิตเมืองนนท์โดยตรงเลยเวทีนี้อาวุธเยอะขยันดีครับแต่จังหวะสุดท้ายเนี่ยก่อนจากกันเนี่ย ผมดูว่าเป็นรองวันนั้นที่แพ้กันมาเนี่ยมันแพ้ลูกจังหวะสุดท้าย แล้วก็ช่วงท้ายไปเดินตามนี่ออกทะเลเลยวันนั้นน่ะออกทะเลเลยนะครับนะในก็ปั้มรัดมาตีเด้งแรงสับแรงทะลึกล็อกรัดมาตีเหนียวนึบเก๋าเจอเก๋าคู่เนี้ยอย่างที่บอกครับวันนั้นมันแพ้จังหวะสุดท้ายกันแล้วราคาก็ดันห่างไปพอราคาดันห่างไอ้พงศิริไปเดินตาม ออกทะเลเลยนะผมมองวันนั้นออกทะเลเลยนะ จังหวะสุดท้ายเป็นรองความไวเป็นรองแล้วออกทะเลเลย ก็เป็นมวยบ้านใกล้เรือนเคียงแหละครับนะ ลูกพี่เขาว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยเอาตรงๆเมื่อก่อนเขาก็จัดมวยด้วยกันอะไรด้วยกันแหละ สีเสื้อเนี่ยคู่นี้มันเก๋าเจอเก๋าครับนะ บ้านใกล้เรือนเคียงอย่างที่บอกครับนะ แต่ผมก็จะวิเคราะห์วิจารณ์ตามทรงชี้ตามทรงไอ้ลึกตื้นหนาบางนอกในไม่มีใครรู้เขาหรอกนอกจากหลังเกมทั้งนั้นนะครับชัดเจน เขาจะมาบอกใครก่อนเล่า ผมวิจารณ์ตามทรงครับผมชอบการชัยจิตเมืองนนท์ชอบไอ้การชัยจิตเมืองนนท์ชอบความไวสมองมวยจังหวะสุดท้ายเนี่ยก่อนจากกันเนี่ย ไอ้การชัยทำได้ดีกว่าที่มันชนะมานี่นะครับ คู่ที่4ครับไองาทองโตโยต้าระยองเพชรบ้านบึงแหละครับ100 ปอนด์ไม่ถึงอ่ะ ก็ตามเข้าไป จะพบกับกะเหรี่ยงดำศูนย์กีฬาหัวฝาย กะเหรี่ยงดำนะตัวนี้ไม่ใช่ไอ้กะเหรี่ยงไทยนะกะเหรี่ยงไทยจับตีตายนะถ้ารุ่นเนี้ย ไปดูไอ้งาทองครับมวยขวา เดินมาได้ถอยไม่เป็นครับอาวุธเยอะแหละแต่ว่าหลุดหลวมหน่อย แม่นคมครับนะถือว่าแม่นคมแหละอาวุธมันหมัดศอกไว้ใจได้กระดูกใช้ได้นะครับคุ้นชินเมืองกรุงกว่ามันน็อกเขามากกว่าแพ้น็อกนะครับไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ถึงหรอก100 ปอนด์มันก็แค่40ไม่เกิน42 กิโลกรัมหรอก ไปดูกะเหลี่ยงดำครับนะ ไอ้นี่มวยขวาจอมบุกจอมลุยเลย ทรงมันคล้ายๆไอ้กะเหลี่ยงไทยนะตัวเนี้ย แต่ว่าไอ้ตัวนี้หมัดศอกรัวเป็นชุดเลยแต่ว่ามันหลุดหลวมหน่อยเปิดหน้าเปิดตาใส่เลย หัวใจใช้ได้ทั้งคู่ครับไอ้เด็กคู่เนี้ยออกแบบสารพัดอาวุธแหละกะเหลี่ยงดำแต่ว่ามันแบบสาวหมัดเปิดหน้าใส่นะครับนะ แล้วก็ตามแบบฉบับของพระเอกภูธรน่ะพวกหัวใจ ไปก่อนกำปั้น คู่นี้เนี่ยก็มีสิทธิ์ลุ้นนับน็อกได้สูงคู่สุดท้ายนี่ก็อย่าไปเล่นมันเยอะรอช่อง7เถอะครับ มีดีพอจะกดคู่ชกหมอบทั้งคู่แหละไอ้คู่สุดท้ายเนี่ย ผมยังชอบงาทองโตโยต้าระยองอยู่ครับนะ ถ้าให้ชอบผมชอบไอ้งาทอง คุณชินเมืองกรุงกว่า ผ่านเบอร์ดีเมืองกรุงกว่านะครับ ครบถ้วนครับ สนใจเข้ากลุ่มผม ID Line KIGK 9955 นะครับ ลายเสียง300ลายพิมพ์200 บาทจังแนบแน่นอนลายพิมพ์ไปสัมผัสกันเอานะครับนะ แล้วก็ไป แอบส่องดูเพจผมได้ครับชื่อเพจขวัญสอบุญตาแข็งโป๊กพิมพ์ค้นหาในเพจคำว่าขวัญเว้นวรรคสอจุดบุญตาติดแฮชแท็กแข็งโป๊ก ผมจะลงมวยชอบจันทร์ถึงพฤหัสในนั้นให้แล้วก็เลทเปิดช่อง3ช่อง7ช่วงเช้าตรู่เช้ามืดวันศุกร์ผมก็จะลงไว้ในนั้นไปแอบส่องดูได้ครับแล้วก็บรรยากาศบางครั้งบางเวทีถ้าผมมีเวลาผมก็จะไปลงให้ดูคร่าวๆไปแอบส่องดูได้ครับชัดเจน ว่ามันชัดเจนไหมกลุ่มพิมพ์ผมนี่แหละ คู่ที่หนึ่งไอ้ทัพสมิงลาสมิงคลาสมิงหลาอะไรนี่ผมไม่เคยเห็นครับนะ ส่วนสมิงเดชทรงก็ตามที่วิเคราะห์วิจารณ์มาแต่บอกเลยไอ้ทัพสมิงคลาอะไรเนี่ยชื่อเหมือนงู ที่มันพิษร้ายแรงดุดุถ้าไอ้นี่ไม่ดุสมิงเดชทุบตายนะครับนะ ถ้าไม่ใช่มวยดุดุชื่อแบบนี้ผมไม่รู้จัก คู่สองวันชนะกับไอ้เพชรบางสะเลลุ้นนับน็อกทั้งคู่ กลัวจังเลยจะต่อยตามราคาคู่เนี้ยดูก่อนนะครับเขาไหลเล่นใครตอนให้น้ำอ่ะก็ใส่มันเลยผมชอบเพชรบางสะเล ปออ่าวทะเลบางสะเลชอบความเก๋า ลูกแม่นแล้วก็สู้แน่นอนไม่ต้องวัดว่ามันจะสู้หรือเปล่านะครับ คู่ที่3การชัยกับพงศิริคู่รีแมตช์ล่าสุดมันอัดกันมา มันบ้านใกล้เรือนเคียงนะคู่นี้แต่วิจารณ์ตามทรงครับนะเอาทรงมวยเอาความน่าจะเป็นเอาลูกเกมเข้าว่า ผมชอบการชัยจิตเมืองนนท์ ความไวสมองมวยจังหวะสุดท้ายลูกก่อนจากเนี่ยมันดีกว่า วันนี้ก็ต่อ1 ปอนด์ก็ไม่น่ามีปัญหาครับนะ เพราะว่าไอ้พงศิรินี้ยก5ผมมองมันเดินออกทะเลเลยวันนั้น คู่ที่4งาทองกับกะเหลี่ยงดำ มีสิทธิ์ลุ้นนับน็อกได้สูง อย่าไปลงทุนเยอะครับรอช่อง7เถอะไอ้มวยแถมๆอย่างเงี้ยจะไปเล่นอะไรกันนักหนา ไปหาเงินนี่อันไหนไม่สมควรเอาเงินทองของมีค่าไปฝากก็จะไปฝากไว้ผมชอบงาทองโตโยต้าระยองครับคุ้นชินเมืองกรุงกว่าต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ